สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกุกเกาะนะคะ โอ้โห อะไรจะสวยงามขนาดนี้ ฮะ ใช่ สวยงามมากทุกคน โอ้
เราก็ได้อีกหนึ่งไอเดียนะฮะไปจัดงานฉลององค์ปู่ปีหน้า
จัดแบบนี้เป็นแถวเข้าไปเลยนะ
ซื้อร่มก่อนนะก่อนอื่นน่ะ
เนาะ
เพราะว่ามันใช้ร่มเยอะมาก
ไปยืนตรงนี้ดิ
ไม่แต่ร่มมันทำ
ดีนะ
ร่มเนี่ยมันเหมือนกับประดับง่ายเนาะมันตกแต่ง
ใช่แล้วก็ได้เยอะเนาะ
นี่จะเห็นตรงกลางจะเห็นตรงกลางหลวงพ่อทำใจ นี่เนี่ยสวยสวยสวยโอเค
ลุงไม่มา
อ่ะป้าทำท่ายังไงก็ได้
มีเดียวก่อน เห็นไหม เราลุงไม่ได้ลุงเข้าแต่ห้องน้ำอย่างเดียวเลย
เพราะมันไม่ย้อนแสงมันจะไม่ย้อน เอา ที่เขาคุมไก่นี่ ที่เขาซุ้มไก่
ก็ใช่สิ
อันนี้ร่มไม่ใหญ่นะเป็นร่มเล็กเนาะ
ไม่ใหญ่
นู่นร่มใหญ่อยู่นู่น เขากระด้ง เขาจอเลี้ยงใหม่
นี่นะคะเราก็แวะกันที่ หลวงพ่อทันใจใช่ไหม
เทพ
เทพทันใจ โอ้ขออภัยด้วยทุกคนเทพทันใจ
ที่อื่นเขาจะเป็นหลวงพ่อ
อ๋อ
แต่ว่าที่นี่เขาเป็น เทพ
อ๋อเทพ
เป็น ทีแรกเลยเนี่ย
อ๋อ โอ้ วัดไทยสามัคคี
เราจะตั้งเวทีตรงไหน เวทีหมอลำ ด้านโน้นเลย
เป็นไงบ้างปุ๊ สำบายดี
สบายดี
เอาออกไปกี่รอบ
สบายดี
ฉันยังดีอะฉันน่ะอยู่ข้างหน้า ถ้าฉันอยู่ท้ายเหมือนเธอฉันก็ไม่รอดเหมือนกัน
สบายดี
สบายดี
ไปสบายตรงนั้นแล้วมาสบายตรงนี้อีก
อ๋อตรงเมื่อกี้ก็สบายใช่ไหมโอ้โห
แต่เสียงมันไม่น่าใช่
เออมันจะตรงกันข้ามเลยใช่ไหมโอ้ยเนี่ยค่ะนี่นะทุกคน
ทางนี้จะเป็นพระธาตุฝั่ง โซนพม่า
มันเรียกพุทธคยาที่อินเดีย
เอาเหรอ
เหมือนลงมาแล้วนะ มันจะเย็น
โอ้ยอย่างเทอะเลยวันนี้
นี่เป็นกระแต่งนะของพ่อเป็นกระแต่งทุกคน
เริ่มงาน
อ๋อ อันนี้เปิ้ล นี่ก็แห่เนาะ อ๋อ นี่น่ะนี่น่ะ นี่น่ะ นี่น่ะนี่น่ะ โคมอุโมงค์โคมนี่เนาะ อุโมงค์ตรงป้าอุโมงค์ตรง
คนพูดเลยลูกแก้วตลอด
อันนี้น่าจะมีไป เอาเจ้าบ้านกับน้ำหน่อย แนะนำหน่อย มันไม่ใช่ลูกแก้ว ลูกหินแต่น้ำดันเข้าเฉยๆน้ำมันดัน เป็นลูกหินแล้วน้ำดัน
เนาะแต่ใหญ่มาก
ใช่
หินหนักเลย
ใช่
เราจะผ่านเข้าไปเราต้อง
มันกลมแล้วก็น้ำดันไง มันก็มันนี่ได้ไง
ลมดัน
แม่นใช้น้ำดันเอา เจ้าเพิ่งเห็นบ่ พอเห็นยี่ข้างเห็นอะไรได้ หลายหลายไงลูกไงก็เนี่ยก็มี
ได้มาที่นี่เราชัดไหมเนี่ย ดูดิ
โอ้ สวยมากทุกคน
โอ้ทั้งวันเลย แล้วยังไม่ชัดอีกเหรอ นี่อย่างวะ นี้เรารวย
หลวงพ่อทันใจ เนี่ยค่อยพูดถูกแล้วเจ้ย เจ้ย ค่อยบอกว่าหลวงพ่อทันใจ เจ้ยบอกว่าเทพทันใจ อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นภาษาบางท่านก็จะเรียกว่า
อ๋อ โอ้สวยมากครับทุกคน
ดูป้ายตรงนี้ดีกว่า
วัดหลวงพ่อทันใจ โอ้ สวยมาก ตะลึงเลยนะทุกคน
มีตังเหรียญมีตังแบงค์ให้แลก
ได้ หรือสแกนเอาก็ได้
ทันสมัยนะครับ นู่น ตู้เซฟเลยครับอันนี้ตู้เซฟเลย
ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวมา เลือดครับ
โอ้หน้าประตูเลย
ถ่ายรูปอยู่ไหม
โอ้ฉันลืมเห็นเนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ยข้างบนเนี่ย พี่อ้อย เรียกอะไร นี่ไงข้างบนเราเนี่ย
โอ้ยบ้านเขาก่อนยางห้องไก่ไข่กว่า
โอ้บ่ยางห้อง โอ้ยางห้อง ไก่ไข่ โอ้ แก้วมากแก้วมาก แก้วเลยแก้วเลย ลืมถอดหมวก
ว่าคนจริงอย่างมันลูกก็แบบ รู้สึกว่าคนจริงลูกไป ไม่เราไปดูเจดีย์ก็เดินเดินอ้อมหลังได้ เชื่อดูเจดีย์ เดิน จ้ะหลวงพ่อเลยค่ะองค์หลวงพ่อเลยค่ะหลวงพ่อประจำอยู่ด้านหน้าสุดเลย พอดีเมื่อก่อนของพญานาคเป็นแบบนี้เขารื้อออกไปทำไมเพราะว่าเขาจะมีงานไง เลยเหลือหลวงพ่อ มีพญานาคเนี่ยใบสีเบนเนี่ยเขาเอาไปทำความสะอาดเลยได้รื้อใหม่ มันเลยโล่งๆ
เมื่อก่อนผมมามันเหมือนปูพรมทั้งหมด
นะ
นานแล้วประมาณ5-6 ปีที่แล้ว
แต่หลวงพ่อทันใจนี่แหละก็48 48 49ที่เขาปั้นวันเดียวเสร็จสำเร็จนะ
ครับ
ลูกบอลก็มีนะคะ
เก็บไว้ก่อน วันนี้เฉียดมาก
79ไม่ได้หรอ
ค่ะ
ไม่คิดได้
สองงวดแล้วหนูซื้อแต่ลอตเตอรี่ค่ะอันนั้นหนูไม่ได้ซื้อ สามตัวท้ายก็เฉียดตลอด
แล้วแต่ว่า บ้านเลขที่ลุงพลเหรอ
อืม
จะเทียสาม
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่48นะคะ 48 49นี่เขาปั้นวันเดียวสำเร็จเลย
เจ๊ไปถ่ายไหม
ครับ
ไปแล้ว
ถ่ายไหม อีกเทียสาม
ขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปด้วย
ครับ
วันนี้ เลขงวดที่แล้วเลขท้ายสามตัวคือ267 297
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน